สวัสดีในเช้าวันที่สดใสค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะมีแดดแรงนะคะ อากาศค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงบ้าง ทุกคนก็รักษาสุขภาพกันให้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ส่งกำลังใจให้ทุกคนค่ะ และวันนี้มีพันไม้สวยๆน่ารักมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ เห็นความน่ารักของเขาแล้ว อดที่อยากจะบอกต่อไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนอาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ นี่เขาคือต้นบัวอเมซอน แต่มีความพิเศษในวันนี้ก็คือ เขาจะมีใบด่างค่ะ เห็นใบด่างของต้นบัวอเมซอน มีความน่ารักไหมคะ เพราะเขามีความน่ารักและแปลกตา เป็นพันธุ์ใหม่ เลยอยากเอามาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ สำหรับต้นบัวอเมซอน เขาเป็นพืชที่ชอบน้ำ จะปลูกใส่กระถางดินเหนียวไว้ในน้ำนะคะ หรือปลูกลงดินในพื้นที่ชุ่มน้ำ ก็ขึ้นทั้งนั้นค่ะ แต่ต้องเป็นที่ที่มีแสงแดดด้วยนะคะ คนส่วนใหญ่แล้ว ผู้ที่ชอบเลี้ยงปลาสวยงาม จะรู้จักบัวอเมซอนเป็นอย่างดีค่ะ เนื่องด้วยเขาเป็นพันไม้ที่นิยมมาเลี้ยงใส่ไว้ในตู้ปลานะคะ เพื่อให้ปลาได้มีที่หลบและวางไข่ค่ะ และยังมีประโยชน์อีกนะคะ ช่วยในการบำบัดน้ำเสียได้เป็นอย่างดีค่ะ มาดูใบนี้สวยมากเลยนะคะ คลาสสิก เลอค่า ยังมีความน่ารัก ลวดลายแปลกตามากๆเลยนะคะ ลักษณะใบจะเป็นใบเดี่ยว ใบคล้ายใบบัวค่ะ มีก้านยาว สีเขียว เมื่อโตเต็มที่ก็จะออกดอกมาให้เชยชมนะคะ โดยจะมีก้านแทงออกมาจากซอกใบค่ะ ก้านสามารถยาวได้ถึง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรเลยนะคะ ถ้าเขาสมบูรณ์เต็มที่หรือปลูกตามริมน้ำ เขาจะให้ไซส์ใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่สำหรับที่บ้านจะปลูกเขาไว้ในกระถาง แล้วก็อาจจะขยายพันธุ์ให้เขาอยู่ตามริมน้ำด้วยนะคะ และบริเวณก้านจะมีดอกออกมาด้วยนะคะ โดยจะมีดอกขนาด หนึ่งถึงสาม เซนติเมตรค่ะ เขาจะมีความบอบบาง ให้สีขาวบริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ มีความอ่อนโยนและสวยงามมากๆเลยค่ะ พอจะทราบไหมคะว่า ทุกคนให้ความเห็นว่าเขาเหมือนดอกอะไร เขาคล้ายดอกซากุระค่ะ เห็นไหมคะว่าที่ก้านใบเขาจะมีแขนงดอกออกเป็นระยะใกล้เคียงกันนะคะ เขาให้ความด่างของใบทุกใบเลยค่ะ ดอกดูอ่อนโยนเย้ายวนใจมากๆเลยค่ะ บอบบาง น่าทนุถนอมมากๆเลยนะคะ วิธีขยายพันธุ์ เมื่อเขาโตเต็มที่เขาจะมีดอก และเมื่อดอกร่วง ก็จะมีแขนงต้นอ่อนแตกมาแทนที่ค่ะ นี่ค่ะ จะอยู่ประมาณก้านดอกแบบนี้นะคะ สามารถหักส่วนนี้ไปปลูกได้เลยค่ะ เขาจะเป็นพืชที่ปลูกง่ายโตไว นี่ค่ะ แขนงเขาออกแล้วค่ะ สวยเลอค่ามากๆเลย มีความบอบบางน่ารัก น่าเอ็นดู และยังมีลวดลายของใบที่สร้างความคลาสสิกเพิ่มขึ้นเลยนะคะ เห็นความน่ารักเขาแล้ว อดที่จะเอามาฝากอีกไม่ได้ค่ะ เมื่อเขาอยู่ในกระถาง เขาก็ สามารถควบคุม ขนาดต้นเขาได้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ กลีบดอกจะบางเบา เขาจะออกดอกบ่อยนะคะ มีให้เราได้เชยชมบ่อยๆค่ะ คุ้มค่ามากเลยนะคะ ลักษณะใบเขาก็จะแตกออกเป็นทรงพุ่มนะคะ ใบจะมีลวดลายที่แตกต่างกันไป ให้เราค้นหาได้เลยค่ะ ชอบสไตล์ไหน ชอบลวดลายไหน หลังใบเขาก็มีความคมชัดเจน เท่ากับ ด้านหน้าเลยนะคะ เขาเป็นไม้ที่ เหมาะที่จะปลูกใส่กระถาง เป็นไม้ประดับริมน้ำก็ได้ค่ะ และสามารถนำดอกของเขา ออกมาปักแจกันได้อย่างสวยงาม ในอาคารบ้านเรือนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะวะ จะวางเขาไว้มุมไหน เขาก็สวยเลอค่า ไม่แพ้พันไม้ชนิดอื่นเลยค่ะ ทุกคนคะ ขอฝาก ต้นบัวอเมซอนใบด่างไว้ ในใจด้วยนะคะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณและบ๊ายบายค่ะ